สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์สงคราม ที่เทคโนโลยีและความสิ้นหวังได้หลอมรวมกันจนเกิดเป็นอาวุธที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงช่วงปลายปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สงครามโลกครั้งที่สองในยุโรปกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด น่านฟ้าเหนือเยอรมนีถูกครอบครองโดยฝูงบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรนับพันลำ ที่มีเครื่องบินรบใบพัดสมรรถนะสูงอย่าง พี ห้าสิบเอ็ด Mustang และ Spitfire คอยคุ้มกัน สำหรับนักบินเยอรมันแล้ว มันคือฝันร้ายที่ต้องเผชิญหน้าในทุกๆวัน แต่แล้วท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ใบพัดที่คุ้นเคย ก็มีเสียงคำรามแบบใหม่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เสียงแหลมสูงที่น่าสะพรึงกลัว ตามมาด้วยอากาศยานที่มีรูปร่างประหลาด มันไม่มีใบพัด ลำตัวเพรียวหลุยลม มีกระเปาะเครื่องยนต์อยู่ใต้ปีกทั้งสองข้าง และที่สำคัญที่สุด มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหนือจินตนาการ เร็วจนเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของฝ่ายสัมพันธมิตรในขณะนั้น กลายเป็นเหมือนเครื่องบินเต่าคลานไปในทันที นักบินฝ่ายสัมพันธมิตรต่างตกตะลึง พวกเขาแทบจะไม่มีเวลาได้ตั้งตัว มันพุ่งเข้าโจมตีฝูงบินทิ้งระเบิดอย่างรุนแรง ก่อนจะเร่งความเร็วหายลับไปในหมู่เมฆ ทิ้งไว้เพียงความสูญเสียและความงุนงง นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของ Wunderwaffe หรืออาวุธมหัศจรรย์ของนาซีเยอรมนี เครื่องบินขับไล่พลังเจ็ตลำแรกของโลกที่เข้าสู่สมรภูมิรบ Messerschmitt Me สองหกสอง Messerschmitt Me สองหกสอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของปีศาจไร้ใบพัดลำนี้ เทคโนโลยีที่ล้ำยุค ซึ่งถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความพ่ายแพ้ มันคือสุดยอดวิศวกรรมที่เกือบจะพลิกเกมสงครามทางอากาศได้จริงหรือ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้อาวุธอันทรงพลังนี้ ไม่สามารถช่วยให้กองทัพนาซีรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ เรื่องราวของเครื่องบินเจ็ตไม่ได้เริ่มต้นที่ Me สองหกสอง นะคะ แต่เยอรมนีเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนี้มาตั้งแต่ก่อนสงครามจะปะทุขึ้นเสียอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เครื่องบิน Heinkel เอช หนึ่งเจ็ดแปด ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นเครื่องบินลำแรกของโลกที่บินด้วยเครื่องยนต์เจ็ต แต่โครงการยังคงถูกพัฒนาไปอย่างเชื่องช้าสำหรับโครงการ Me สองหกสอง เองก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แต่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ปัญหาใหญ่ที่สุดคือการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตให้มีความน่าเชื่อถือ เครื่องยนต์เจ็ตรุ่นแรกอย่าง Junkers Jumo ศูนย์ศูนย์สี่ นั้นมีปัญหาด้านความทนทานอย่างรุนแรง มันทำจากวัสดุคุณภาพต่ำ เนื่องจากเยอรมนีขาดแคลนโลหะหายาก ทำให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานสั้นมาก เพียงแค่ สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้น และพร้อมที่จะขัดข้องหรือระเบิดได้ทุกเมื่อ แต่ถึงกระนั้นเมื่อปัญหาต่างๆถูกแก้ไขจนอยู่ในระดับที่พอจะยอมรับได้ Me สองหกสอง ก็ได้เผยศักยภาพที่น่ากลัวของมันออกมา มันถูกตั้งชื่อเล่นว่า Schwalbe ที่แปลว่านกนางแอ่นสำหรับรุ่นขับไล่ และ Sturmvogel ที่แปลว่านกพายุสำหรับรุ่นทิ้งระเบิด สมรรถนะของมันคือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง Me สองหกสอง สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ พี ห้าสิบเจ็ด Mustang ซึ่งถือเป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่ใบพัดของอเมริกาในตอนนั้นทำความเร็วได้ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแตกต่างเกือบ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ทำให้ Me สองหกสอง เป็นเจ้าแห่งความเร็วอย่างไม่มีใครเทียบได้ นอกจากความเร็วแล้ว มันยังติดตั้งอาวุธที่ทรงพลังอย่างปืนใหญ่อากาศขนาด สามสิบ มิลลิเมตรถึง สี่ กระบอกที่บริเวณจมูก ซึ่งกระสุนเพียงไม่กี่นัดก็เพียงพอที่จะฉีกเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่อย่าง บี สิบเจ็ด Flying Fortress ให้เป็นชิ้นๆได้ ยุทธวิธีการรบของมันแตกต่างจากเครื่องบินใบพัดโดยสิ้นเชิง นักบิน Me สองหกสอง จะใช้ความเร็วที่เหนือกว่าให้เป็นประโยชน์ พวกเขาจะไม่เข้าต่อสู้ในระยะประชิดแบบดั้งเดิม แต่จะใช้กลยุทธ์ Boom and Zoom คือการดำดิ่งลงมาจากความสูงที่มากกว่า พุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วสายฟ้าฟาด แล้วใช้ความเร็วนั้นไต่ระดับกลับขึ้นไปสู่ที่ปลอดภัย ก่อนที่เครื่องบินข้าศึกจะทันหันปืนเข้าใส่เสียเองสำหรับนักบินสัมพันธมิตรแล้ว มันคือประสบการณ์ที่น่าหวาดหวั่นอย่างยิ่ง อดอล์ฟ กัลลัน หนึ่งในสุดยอดนักบินของเยอรมนี ถึงกับกล่าวว่าการได้บิน Me สองหกสอง มันเหมือนกับว่าทูตสวรรค์กำลังผลักคุณอยู่ เมื่อมีอาวุธที่ล้ำยุคขนาดนี้อยู่ในมือ ทำไมมันถึงไม่สามารถหยุดยั้งการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรและเปลี่ยนผลของสงครามได้ คำตอบนั้นซับซ้อนและเต็มไปด้วยความผิดพลาดทางการเมืองและยุทธศาสตร์ค่ะ อุปสรรคสำคัญที่สุดมาจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำสูงสุดของนาซีเองค่ะ เมื่อ Me สองหกสอง พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันคือเครื่องบินขับไล่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ฮิตเลอร์กลับมีคำสั่งที่ขัดต่อหลักการทางทหารอย่างสิ้นเชิง เขายืนกรานว่า Me สองหกสอง ทุกลำที่ผลิตขึ้น จะต้องถูกดัดแปลงให้เป็น Blitz Bomber หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วสูง เพื่อใช้ในการโจมตีหัวหาดของฝ่ายสัมพันธมิตร หลังการยกพลขึ้นบกที่นอร์มองดีนี่คือหายนะของการตัดสินใจค่ะ Me สองหกสอง ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ปราดเปรียว การนำมันไปติดระเบิดทำให้สมรรถนะทางอากาศของมันลดลงอย่างมาก และทำให้มันเปราะบางต่อการโจมตี ที่สำคัญที่สุดคำสั่งนี้ได้ชะลอการนำ Me สองหกสอง เข้าประจำการในฐานะเครื่องบินขับไล่เพื่อปกป้องน่านฟ้าไปนานหลายเดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เยอรมนีต้องการมันมากที่สุด กว่าที่ฮิตเลอร์จะยอมเปลี่ยนใจ และอนุญาตให้ผลิตรุ่นขับไล่ได้ มันก็สายเกินไปเสียแล้ว นี่คือบทเรียนคลาสสิกของประวัติศาสตร์ ที่การแทรกแซงทางการเมืองได้ทำลายศักยภาพของอาวุธที่ปฏิวัติวงการไปอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ Me262 ยังมีจุดอ่อนที่ร้ายกาจ มันเปราะบางที่สุดในช่วงเวลาบินขึ้นและร่อนลงค่ะ เนื่องจากเครื่องยนต์เจ็ตในยุคนั้นต้องใช้เวลาในการเพิ่มและลดความเร็วอย่างช้าๆ ทำให้ในช่วงเวลานี้มันจะกลายเป็นเป้านิ่งที่ง่ายดายสำหรับเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่มักจะมาบินวนรออยู่ใกล้ๆสนามบินของเยอรมนี ปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบก็คือการขาดแคลนนักบินที่มีประสบการณ์ การขาดแคลนเชื้อเพลิงคุณภาพสูง และการที่โรงงานผลิตเครื่องบินถูกทิ้งระเบิดอย่างมาก เยอรมนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กำลังจะพ่ายแพ้สงครามในทุกๆด้าน พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคก็จริง แต่เขาไม่มีและทรัพยากรที่จะนำมันมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพอีกต่อไป Me262 จึงเป็นเหมือน too little too late หรือมีน้อยเกินไปและช้าเกินไป แม้ว่า Me262 จะไม่สามารถช่วยให้เยอรมนีชนะสงครามได้ แต่มรดกของมันได้เปลี่ยนโลกการบินไปตลอดกาล เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ทั้งสหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต และอังกฤษ ต่างก็แย่งชิงเทคโนโลยีและวิศวกรผู้ออกแบบ Me262 ไปเป็นของตนเอง การออกแบบของมันได้ส่งอิทธิพลโดยตรงต่อเครื่องบินเจ็ตรุ่นแรกของมหาอำนาจเหล่านี้ เช่น เอฟ แปดสิบเจ็ด Sabre ของอเมริกา และ มิก สิบห้า ของโซเวียต ซึ่งเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้จะได้ปะทะกันเองในสงครามเกาหลีในเวลาต่อมา เรื่องราวของ Me262 จึงเป็นทั้งเรื่องราวของความสำเร็จทางวิศวกรรม และความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ มันคืออาวุธที่ถือกำเนิดผิดที่ผิดเวลา เป็นภาพตัวอย่างอันน่าทึ่งของอนาคตการรบทางอากาศ ที่ปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนที่จะส่งไม้ต่อและเริ่มต้นยุคแห่งเครื่องบินเจ็ตอย่างแท้จริง หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า